พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สิเอาข้าวลงไปบุญประทายข้าวเปียกมื้อนี้
เดือน 3เนาะ
เอาลงไปวัดสามออกไม้สามคำ
บุญประทายข้าวเปลือกอยู่วัด
บุญประทายข้าวเปียกวัดศรีมงคลมื้อนี้
จ้า
ตาลใหญ่
มันตาลใหญ่
ครับ
ปู่สายป่านเอาข้าวลงไปก่อนเนาะค่ะ มื้อแลงย่าสายป่านยังสิได้ไปขายของให้เด็กน้อยฟ้อนโปงลางเนาะค่ะเนาะ ทักทายยามเช้าค่ะ ช่วงเช้านี่คือปู่สายป่านเอาข้าวไปทานนำเพิ่นก่อนเนาะค่ะ
เฮ็ดต้นเพิ่งมาแล้ว
เฮ็ดต้นดอกเผิ้งมาแล้วบ่
เฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไปเอาหีบบ่บัดนี้ เอาหีบเลือกตั้ง
กรรมการเพิ่นก็หีบเลือกตั้ง
เออ เลือกตั้งมื้ออื่น
เฮาเราสิไปจดซุ่มเพิ่นเอาของลงไป
เออ เออ
นั่งถ่าเพิ่น
ไป สามวัด แล้วแล้วสองวัดเนาะ
วัดสุดท้ายแล้ว
วัดสุดท้ายแล้ววัดศรีมงคล <laughs> จ้า ช่วงนี้คืออยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้อยู่หน้าบ้านยามเช้าจ้ะ ซื้อหยังอุ้ย ซื้อห่อใหญ่แท้ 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 <laughs> ใส่โซ่บุกดูของแท้ <laughs> ไทยเอาพ่ออุ้ยซื้อติแล้วพ่ออุ้ยมาร้านค้า เออ ผงนัวเนาะ ขาดบ่ได้คือผงนัว ห่อหน่อยติพ่ออุ้ยว่ามันห่อหน่อยซะเด้
มันก็เปิดอยู่คือเก่าหั่นแหละ
กินข้าวอยู่วัดค่ะ ปู่สายป่าน
ตะกี้แฮงไปลักซื้อบนน้ำบาปเรื่องใบเทียมก็หันครับ
เอิ้นกินข้าวด้วยเนี่ย ลุงพอด เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำเนี่ย มื้อนี้กินข้าว กินข้าวอยู่วัดเด้อพี่น้อง
กินข้าววัด กินข้าววัด
กินข้าวอยู่วัดเด้อมื้อนี้ รับผ้าถอย มาอันยกสอบข้าวบุญประทายข้าวเปลือกจากอยู่วัด อ้าว FC สวัสดีค่ะ
ส่งมาตอนนี้เลย
เออ เดี๋ยวส่งให้ <laughs> ส่งรูปเพิ่น ส่งมาเดี๋ยวนี้เลย
ส่งมาพรุ่งนี้เด้อ เกิน
วันไหนวันนี้เหรอ
วันนี้เกิน ถ้าเกินพรุ่งนี้ ส่งมา
เออ จ้ะ บุญประทายข้าวเปลือก <laughs> FC ข่อยได้ให้โพดเด้อ เออ วันอันจะเกียนโบราณนี่ยังอยู่เนาะ มาตีเขา ไม้คานก็ยังมีนะคะ จ้ะ บุญ
มันสองหน่วยก็เป็นยังอยู่วัด
วัดแจ้งนี่เพิ่นอันนั้นใหม่เนาะ
บูรณะใหม่
บูรณะใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะทำใหม่ มุงหลังคาใหม่บ่
ซ่อมแซมบูรณะใหม่
เออ
เก่า
เกิดมาย่าสายป่านเห็นโลดนี่อยู่พี่น้องอยู่บ้านย่าสายป่านอยู่วัดศรีมงคลเนี่ย
แต่สมัยใดล่ะ
จักปีละไง
ถามพ่อใหญ่
ว่า2470เท่าไหร่พุ่น
อืม
80 90 ปีแล้ว
ประมาณ 90 ปีฮะ
สร้างเสร็จเด้บ่แม่นก่อบ่แม่นเริ่มเด้
บ่แม่นเริ่ม
สร้างเสร็จ
สร้างเสร็จประมาณ
2497บ่
เออ
2497 สร้างเสร็จ
อืม
คือ70เท่าไหร่แล้ว
อืม
79
บูรณะใหม่
โอ้ 70กว่าปี
เปลี่ยนหลังคาใหม่ทาสีใหม่จ้ะ
60 กว่า
อืม จ้ะ
เพิ่นกำลังบูรณะใหม่เพิ่นตัดไม้อยู่วัดลงมาเฮ็ดเพิ่นสิเลื่อยไม้มาเฮ็ด
79
ไม้อยู่ไสเพิ่นตัดมาหั้นอยู่ทางหลังกุฏิบ่
อยู่นี่แล้วต้นไม้
เพิ่นตัดไม้อยู่วัดเห็นเนาะ
ไม้ใหญ่สองต้น
อืม สิออกไปส่งมัน อยู่วัดจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้น้องแป้งมากันเลิกเรียนจ้ะ
คอแหบบ่
เสียงเฮีย
เสียงเหี่ย
มันเศร้าแล้ว เสียงเว้า เบิ่งหมาดูไปใส่เลย
คุณแม่ก็เสียงแหบคือกัน ไข่ขาวอยู่หน้าบ้าน
จำปาจ้าเฮียไปใส่
จะปลาเหี่ย
ตั้งแต่มันบ่สำบายแหละ
จะปลาก็บ่สบายจักเหี่ยไส
น่าสิเสียแหละมันไปเสียอยู่หม้องอื่นมันบ่อยากให้คนเก็บศพเก็บหยังให้มัน มันเหียไป2-3มื้อแหละ
เนาะ วันนี้น้องแป้งอยู่หน้าร้านนะคะเลิกเรียนมา มื้อนี้มีจีหอยพร้อมเด้ เรื่องหอยนะ นี่จ้ะ สิได้ไปขายงาน อยู่วัด อีกไกลอันนั้น ขายบุญกองเขานะคะมันมีเด้งดึงมื้อนี้ อันนี้เกี๊ยวอร่อยไหม
น้องแป้งกลับมาโรงเรียนหิวข้าวแห้งเลยมาหาแนวกิน กับข้าวอยู่ในเรือนก็บ่มี น้องแป้งก็เลยได้มาหาแนวกิน
กินปีกไก่ป่ะ
ปู่สายป่านตัดผม
รูปหล่อเนาะ เขาก็ยังพ่อใหญ่
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
อันบาท
แม่หนูอยู่บ้านตาดบ่
อ้าวลูกแม่นึง ทำหยังก็ปลากระป๋อง
กินกับปู่สายป่านก็ได้หิวข้าว
บางเที่ยงคือได้กินดีเด้ <laughs> อยู่วัดอาหารหลายอย่างอยู่วัด
กินแบบมันกินประจำ
มาเฮือนได้กินหน่อยเนาะ
แบบมันคำมันคำ
ปลากระป๋อง
แล้วเขามองไปเลยยัง กินธรรมดาเลย
บ่ได้ยำได้ปลากระป๋องบ่ได้ยำ ปลากระป๋องกับจ้ำปลาแดก กินพ่อกับลูก
ไอ้คุณอะ
ทางนี้ลงทานค่ะ นี่ลงทานพี่ต้ากับพี่หอยร่วมด้วยกับน้องๆพี่ๆค่ะน้องน้อย
แต่กางเกงพวกเขากับเสือ
นี่ลำบายสีค่ะ
ในนามของ วัดศรีมงคลบ้านตาลของเมาครับขอมอบปัจจัย เพื่อเป็นการสนับสนุน คณะโปงลางโรงเรียนบ้านตาลราชอุทิศซึ่งเป็นลูกหลานชาวบ้านตาลเรา เพื่อสนับสนุนเพื่อให้ เป็นเงินจำนวน1 บาท 10,000 บาทมอบให้ท่านผอ.เพื่อนำไปบริหาร ส่วนการแสดงชุดต่อไปก็ลำใบเพลงสู่การเข้าแล้วนะครับ ผู้ขอต่อแขนสัก10 นาทีจังหน่อยจังเป็นทำการแสดงต่อเลย ไปขึ้นไปห่มมา
นี่ปกครองมาเบิ่งลูก
ขยับเข้าไป
เอ้าเป็นยังเตะไฟ
แขนดีมีแห้ง
ท่านเมียพ่อใหญ่กำนัน
ออกไม้3 ค่ำเดือน3
ก็เก็บก่อนเลย
ญาติโยม ไปขยับเข้าไปญาติโยมเอาไป ผู้ใด มีที่มีกะ ตักดึง
กินเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ แตก
แล้วนี่อย่าไปใกล้ตรงนั้นนะ
เตะไฟแตก เด็กหน่อยเต้น
ขยับเข้าไป ไม่มีบอก
เด็กหน่อยย่าง เด็กหน่อยย่างไรมาหลดอาหาร เด็กหน่อยย่างไรมาหลดแตก
ของบ้านของเมืองของอีสานเขา คือว่าบ้านตาลเขาเนี่ยยึดนี่ละ วัดใหญ่เขานี่ละ พอดีตรงกับมือขึ้น3 ค่ำมันถือกับมีดกับทองแล้ว